สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ สั้นง่ายเข้าใจได้ใน 1 นาที NEAR ราคาต่างประเทศล่าสุดอยู่ที่ 10.6 นะครับ แนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 13.3 ในขณะแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 6.3 เป็นจุดตัดขาดทุน ราคาย่อลงมา 10 9 หรือประมาณ 7.9 นี่คือแนวรับที่สำคัญที่จะทยอยรับได้ หากราคาไม่หลุด 6.3 มีโอกาสที่จะไปทดสอบ 13.3 16.3 และ 21 ตามลำดับครับ ส่วนราคาไทยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 358 บาทด้วยกันกับแนวต้านที่ประมาณ 455 และ 554 ที่ยังทะลุผ่านขึ้นไปไม่ได้ ตอนนี้ราคาย่อลงมาแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ประมาณ 220 ซึ่งเป็นจุดตัดขาดทุนไปในตัว การย่อลงมาสามารถรับเนียได้ที่ 314 หรือ 270 บวกลบ การที่ราคาย่อลึกๆแบบนี้เป็นโอกาสซื้อที่ดี โดยใช้ 220 เป็นจุดตัดขาดทุน เมื่อราคาปรับตัวขึ้นไป ทะลุ 455 หวังเป้าหมายที่ 554 และ 711 ตามลำดับหลังจากนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ